สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเก็บกระเทียมป่าเด้อจ้า เห็นบ่นี่ข้างหลังแม่นหยังมีแต่กระเทียมป่าจ้า อันเดี๋ยวสิตัดให้เบิ่ง เนี่ยจ้า เห็นบ่ มันจะเป็นใบจังซี่เด้อค่ะ กินก็คืออันกินกระเทียมบ้านเฮาเลยจ้า กินเสียหอมๆ เอาไปลวก เอาไปอันเฮ็ดขนมคือจั่งขนมกุ้ยช่ายก็ได้จ้า แซ่บ เป็นอันทางหลังนี่มีแต่ป่าเด้อค่ะนี่ ต้นกำลังงามจ้า อันนี้เอาอาจจะเป็น อันนี้เป็นดอกนะคะ นี่เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะพามาเก็บกระเทียมป่าจ้ามื้อนี้ หลายคัก เหลียวทางใดมีแต่กระเทียมจ้ามื้อนี้ อันนี้ป่ากระเทียมป่าจ้า นะพี่น้อง พามาเบิ่ง สวยงาม เบิ่งดูเขาเจ้าเพิ่น อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อจ้าเด้อ มันขึ้นเอง นะคะ ขึ้น ฝั่งทางพุ้นก็มี หลายหลายพี่น้อง หลายคัก